ปั่นทำไมอ่ะ ทีแรกเนี่ยนะในความคิดเว็บแรกขึ้นมาเลยเคยเห็นจักรยานในเว็บอยู่เว็บหนึ่ง เป็นทีมดังๆเนี่ย ประมาณว่าปั่น street ปั่นแล้วเท่ ปั่นแล้วเฟี้ยวอะไรเงี้ย ใน moment แรกเลยที่เลือกคือแม่งอยากเป็นแบบเขา เราทำเหมือนเขาได้แต่เราเป็นเหมือนเขาไม่ได้ เพราะเขาดัง แต่ เราอาจจะมีอะไรที่ ดีมากกว่าเขาก็ได้ พอเรามีเพื่อนเราได้เพื่อนเราได้พี่ เราได้สังคมใหม่ ไม่ต้องเริ่มที่จักรยานราคาหลักแสนหรือว่าแพงหรือว่าอะไร คือ เราต้องถามใจตัวเองก่อนว่าเราต้องการ อะไร ที่เราทำเนี่ย เหมือนตอนที่ผมเริ่มปั่นครั้งแรกรถผมเจ็ดพัน ผมก็เออผมว่าฟิกนี้แม่งมันตอบโจทย์ผมอะไรหลายๆอย่างนะ บางคนก็อาจจะไปเลือก road bike mountain bike เพราะชอบ อืมสะดวกอะไรอย่างเงี้ยมีเกียร์ แต่ของผมผมว่าฟิกเกียร์นี่แหละ ตอบโจทย์ สำหรับตัวผมนะ จริงๆจักรยาน หรือว่ารถอะไรถ้าเราไม่ใช้สติมันก็อันตรายเหมือนกันหมด เหมือนจักรยานเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อม ให้เรารู้จักกัน เหมือนเนี่ย ผมปั่นฟิกเกียร์ผมก็มีเพื่อนเป็นพวกปั่น road bike ปั่นเสือหมอบปั่น mountain bike ก็มีเพื่อนทุกแนว ตอนนี้มันเป็นเหมือน ทุกอย่างเลยนะ มันเป็น Lifestyle มันเป็น มันเป็นเพื่อน มันเป็นพาหนะ มันพาเราไปไหนก็ได้ด้วย แรงขาของตัวเอง ถ้าเกิด ไม่ได้ปั่นมันก็รู้สึกเหมือนขาดขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ทุกวันนี้ผมก็ใช้ รถจักรยานแทน รถเครื่อง ใช้ไปทำงานใช้ไปนู่นไปนี่ คือมันเป็นเหมือนอวัยวะ บางทีเราอาจจะมาจากทีมเล็กๆบางทีเขาอาจจะมาจากรายการเล็กๆเขาก็ค่อยๆก้าวมาเรื่อยๆ เหมือนที่ผมกำลังจะทำเนี่ย ไม่ต้องสนว่าเราจะได้แชมป์หรือเปล่าไม่ต้องสนว่าเออเราจะได้เข้าทีมดังหรือว่ามีสปอนเซอร์อะไรหรือเปล่าไม่สน ช่างแม่งมัน ความสุขของเราคือ ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆมองรอบ ตัวเองไปเรื่อยๆมันก็มีความสุขแล้วนะ ผมขอจักรยานคันเดียวพอแล้ว